สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมาแนะนำหูฟังบลูทูธระบบ TWS กันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้มาในแบรนด์นี้นะครับ Hoco นะครับรุ่น EW นะครับหรือ EW23 นั่นเองนะครับตัวหูฟังรุ่นนี้ก็ดีไซน์เก๋ไก๋นะครับ มีด้วยกัน 2 สีนะให้ดูก่อนนะครับ ดูเขาตั้งใจทำดีนะ ผมชอบกล่องนะ มันเวลาหยิบส่งลูกค้าหยิบง่ายนะครับ ไม่ผิดแน่ นะฮะก็คือ กล่องสีเขียวเนี่ยตัวจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กล่องสีฟ้าๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวสีขาว ซึ่งกล่องเขาทำสวยนะเป็นเหลือบๆแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย ค่ากล่องน่าจะหลายบาทแหละนะฮะ ทำสวยดีทีเดียวกล่องนะครับ ก็มีด้วยกัน 2 สีนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหูฟังบลูทูธแบบ TWS นะครับ ก็คือไร้สายอิสระ 2 ข้างนะครับ ก็ แหวกดีนะครับ เข้ามาในดีไซน์ตลับแบบใหม่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะอันดับแรกเรามาดูที่กล่องก่อนนะครับ มันสะท้อนเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ก็มาจากแบรนด์ Hoco นะครับ แล้วก็ เป็นหูฟัง True Wireless Stereo นะครับ หรือว่า TWS นั่นครับนั่นเองนะครับ เป็นหูฟังระบบ TWS นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่า rotating ring นะครับ ก็คือตลับหูฟังเขาเป็นแบบเป็นเนี้ยนะครับ เป็นแบบวงแหวนหมุนนะครับ เป็น rotating ring นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็รหัสรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ EW23 นะครับ ก็เขาบอกว่า ใช้ driver ด้านในนะครับ เป็น moving coil ขนาด 13มิลลิเมตรนะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความดังแล้วก็ ความเขาเรียกอะไร รูปแบบคอนเทนต์นะครับที่เราใช้นะฮะแบบว่าดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาหาค่าเฉลี่ยมาได้ประมาณ 4 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งชาร์จนะครับ ก็รายละเอียดด้านหน้ามีเท่านี้ข้างๆกล่องก็เรียบๆไม่ได้เขียนอะไรนะครับ นี่ก็เป็นแบรนด์เขานะ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็แบบนี้นะฮะด้านบนก็มีบอกไว้ว่า ผมอ่านไม่ออกเลยเนี่ยสะท้อนนะฮะขอดูใบนี้แล้วกัน มองง่ายกว่า อ่ะนี่นะครับก็เขาบอกว่า support Siri นะครับ แล้วก็สวิตช์เป็นแบบสั่งงานแบบเป็น touch control นะครับ เป็นแบบแตะนะครับ สวมใส่สบาย แล้วก็เป็นระบบเสียงแบบสเตอริโอนะครับ เขียนไว้ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไรแล้ว เป็นรายละเอียดของทางผู้ผลิตเขานะ ก็ประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่ยาว มี 2 สีนะ ทีนี้มาดูที่ตัวหูฟังกันใน 1 ชุดนะครับ อันนี้แยกก่อนนะครับ ก็เราจะได้แบบนี้นะครับ มีตัวหูฟัง เนื่องจากตัวนี้เป็นหูฟังแบบ earbud มันก็จะไม่มีจุกไม่มีอะไรให้นะครับ ก็มีตลับใส่หูฟังมา สายชาร์จแบบ Type C นะครับ 1 เส้นนะฮะ สั้นๆ แล้วก็คู่มือ 1 อัน นะครับ เรามาดูสีดำกันก่อน สีดำหน้าตาแบบนี้ นะครับก็วัสดุเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ขนาดไม่ใหญ่นะครับพกพาไม่ยากนะสวยดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีปริ้นออกมาเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้แต่มันก็เก๋ดีนะครับรุ่นนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ตั้งไว้ที่ทำงานเพื่อนถามแน่นอนนะครับมันสวยนะโดยที่ วงแหวนโลหะตรงนี้นะครับด้านนอกจะเป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทำผิวแบบ anodize มานะครับโดยอย่างสีดำเนี่ยตัว anodize ก็จะเป็นสีเทานะฮะจะไม่ดำซะทีเดียวนะครับดูนะอันนี้จะเทาๆตรงนี้คือสีดำนะครับแล้วก็เป็นวงแหวนอลูมิเนียมทั้งตัวเลยคล้ายๆกำไลข้อมือนะครับดูจากทรงแล้วคือ ตัว shape มันก็จะโค้งๆแบบนี้นะครับเหมือนกำไลเลยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับตรงขอบเนี่ยเขาก็ ขัดผิวแบบ brush มานะครับให้มันเงาๆนะแล้วก็วัสดุตรงกลางก็เป็นพลาสติกนะครับในส่วนที่เป็นถาดของหูฟังแล้วก็ส่วนที่หมุนได้นะครับตรงนี้มีพิมพ์โลโก้ยี่ห้อไว้นะครับก็มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังเรียบๆตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C นะครับก็เจาะช่องไว้ที่ตัว ring เลยนะครับก็เวลาเสียบผ่าน ring แบบนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ตัวหูฟังไม่ต้องกลัวมันร่วงออกมานะครับมันจะอยู่ในตลับชาร์จด้วยระบบแม่เหล็กเนี่ยนะครับเขย่าก็ไม่ได้ร่วงนะเวลาเราจะหยิบหูฟังก็คือให้เราพลิกนะครับจะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับพลิกกดลงไปปึ๊บแล้วก็หยิบออกมานะครับพอเรากดเปิดตรงนี้มันก็จะมี รายละเอียดต่างๆของตัวหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านเท่าที่มองเห็นนะก็ มีรหัสโมเดลนะครับรุ่น EW23 นะครับ Bluetooth 5.3 นะครับแล้วก็ ตลับมีไฟมีแบตเตอรี่อยู่250 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ผลิตอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตลับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหูฟังเป็นแบบนี้ หยิบออกมาก่อนนะครับนี่นะครับช่องชาร์จเป็นแบบนี้นะครับใส่ลงไปมันก็อยู่ด้วยแม่เหล็กนะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราหยิบหูฟังออกมาก่อน หลังจากที่เราหยิบหูฟังมาหูฟังหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับก็เป็นหูฟังทรง earbud นั่นเองนะฮะ แบบนี้นะครับโดยที่มี ส่วนสั่งงานนะครับจะอยู่ตรงก้านตรงที่เขาบากไว้ตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์แบบสัมผัสนะใช้สั่งงานเอาจากตรงนี้นะครับดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไร นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเสียงออกนะสวมใส่สบายดีทีเดียว นะครับ แบบนี้นะ หน้าตาภายนอกทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว ผมเก็บเข้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวสีขาวกันปกติผมจะชอบหูฟังสีดำมากกว่านะโดยเฉลี่ยแล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมดูแล้วสีขาวมันสวยนะครับคือพอมันเป็นสีขาวแล้วก็ตัดกับวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมสีเงินอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เขาก็ทำเป็นสีเงินเงินนะครับแต่ว่าผิวเป็นด้านๆนะ แล้วก็ตรงขอบนี้ก็ปัดเป็นเงินเงินตรงกลางก็เป็นสีขาววัสดุเป็นแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้พอดูสีขาวเนี่ยเทียบกันเลยก็ได้ผมว่าสีขาวมันสวยกว่านะแต่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้สีขาวมันดูสวยดี นะครับดูแบบ เนี่ยนะครับหยิบหูฟังออกมาให้ดูกัน หน้าตาหูฟังก็เป็นแบบนี้ไอ้สติกเกอร์ฟ้าๆนี่คือเขาคั่นขั้วมานะครับผมยังไม่ได้ดึงออกนะดึงออกมาแต่ตัวสีดำนะครับเพื่อจะเอาไว้อธิบายได้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนเชื่อมต่ออะไรต้องดึงอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เลยยังไม่แกะนะครับเป็นแบบนี้ นี่คือส่วนของตัวสีขาว นะครับรูปหูฟังประมาณนี้ เป็นบลูทูธ 5.3 ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตรงเวลาฝาเปิดปิดเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันอย่างนี้นะครับ ห้อยๆได้เวลาเราเปิดลงไปแต่พอมันอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาล็อกเองเห็นไหมครับว่ามันไม่ออกมาแล้วนะ มันจะอยู่ด้วยแม่เหล็กนะครับเนี่ยนะครับผมจะกดให้ดู คือถ้าเราตั้งใจจะเปิดเนี่ยเราต้องจิ้มลงไปแบบนี้พรึบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปกติมันจะอยู่ในตำแหน่งของมันมันมีแม่เหล็ก บังคับแนวมันอยู่นะครับ ไม่ให้มันปลิ้นแบบหมุนได้รอบเองอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราต้องตั้งใจเปิดแบบนี้ นะครับ ก็สำหรับรูปร่างภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว Hoco EW23 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็ในส่วนการเชื่อมต่อนะครับ มันก็คือหูฟังบลูทูธทั่วๆไปนะ ระบบ TWS นะครับ ซึ่งท่านใดที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้ามได้เลยนะฮะ แต่ว่า ผมจะอธิบายทุกครั้งนะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อก็จะทำเหมือนกับว่าตัวนี้เป็นหูฟังตัวแรกที่เคยมีกันเลยนะครับ ผมจะอธิบายตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ท่านที่ ไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็จะได้ใช้งานเป็นกันเนาะประมาณนี้อันดับแรกนะครับ หูฟังทุกตัวนะครับลองจากตัวนี้เลยนะฮะ ซื้อมาครั้งแรกนะครับ ให้เอาไปชาร์จก่อนนะครับ แนะนำแบบนี้ทุกคลิปนะฮะโดยที่รุ่นนี้นะครับ ตอนที่เราซื้อมานะครับ เราแกะออกมาจากกล่องเนี่ยเขาจะมี พลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก insulator นะ ก็คือมันคั่นขั้วชาร์จไว้ เพราะมันเป็นของใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้หูฟังมันถูก ชาร์จมาในตลับนะครับ เขาจะติดไว้ฟ้าๆแบบนี้นะครับ ให้เราทำการลอกออกนะครับ ลอกพลาสติกนี้ออกมันจะแกะออกมาได้แบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ใสๆเหมือนคล้ายๆสกอตเทปแปะไว้นะ หลังจากที่เราแกะมันออกแล้วเราจะได้แบบนี้ มันจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือมันจะเห็นขั้วมันเงินๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ด้านล่างนี่นะ ก็คือตำแหน่งที่ ตลับใช้ชาร์จตัวหูฟังนั่นเองนะครับ เป็น contact ของการชาร์จนะ หลังจากแกะออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราใส่หูฟังกลับลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตลับเนี่ยทั้งอันนะครับ ไปเสียบทำการชาร์จนะ โดยใช้สาย Type C ที่เขาให้มา หรือว่าถ้าเรามีอยู่แล้วก็ไปเสียบชาร์จทิ้งไว้ก็ได้สัก15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อ เนื่องจากว่าหูฟังเนี่ยมันคั่นขั้วมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหูฟังเนี่ยให้เราตีไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มีแบตนะครับ ก็แนะนำให้เอาไปทำการชาร์จมันก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการกระตุ้น ตัวแบตเตอรี่ทั้งในตลับ แล้วก็ให้ตลับมันทำการชาร์จหูฟังด้วยนะครับ รวมถึงเป็นการ check up เบื้องต้นด้วยนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่มาถึงเราเนี่ยมันปกติดีชาร์จเข้านะครับ ก็หลังจากที่เราทำการชาร์จแล้ว ซึ่งตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วนะครับ เราค่อยมา อยู่ในส่วนเชื่อมต่อกัน นะครับ แบบนี้นะ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเปิดบลูทูธทีหนึ่งก่อนนะครับ ดึงเข้าดึงออก อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดหน้าเมนูบลูทูธขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดตลับหูฟังไปนะนี้นะ จะด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหยิบหูฟังออกมาพร้อมๆกันแบบนี้ นะครับ หูฟังมันจะทำการเปิดแล้วก็จับคู่กันเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราหยิบมันออกมาจะเห็นว่ารายชื่อมันจะขึ้นมา EW23 เราก็กดเชื่อมต่อไปเท่านี้เองนะครับ ใช้งานได้แล้ว นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะ อันนี้คือตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เห็นไหมครับสถานะเป็น Connect แล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ เราไม่ต้องทำการกดปิดอะไรมันแต่อย่างใดนะ วิธีการปิดหูฟังนะครับ เพียงแค่เราหูฟังใส่กลับเข้าไปในตลับ แล้วก็ทำการ บิดตัวตลับให้มันกลับมาอยู่ในตำแหน่งของมันแบบนี้ นะครับ ตัวหูฟังมันก็จะหยุดเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราไปเองเห็นไหมครับว่าหยุดเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ครั้งต่อไปที่เราจะนำมาใช้นะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพียงแค่หยิบมันออกมาเท่านั้นเอง นะครับ ตัวหูฟังก็จะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มันได้ทำการ pairing ไว้ก่อนหน้าโดยก่อนหน้านะครับเนี่ยนะครับเชื่อมแล้วนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ แค่นี้เองเลยนะครับสำหรับวิธีการ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดปิด operate เบื้องต้นของหูฟังนะทำงานเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนฟังก์ชันการสั่งงานบ้างตัวนี้นะครับ เมนูเนี่ยในคู่มือเนี่ยเขาจะมีบอกมาอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่ขี้เกียจอ่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันว่าหูฟังมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับการเล่นเพลงและหยุดเพลงนะครับ ใช้การแตะ 1 ครั้งนะครับที่ touch area นะครับ ซึ่งก็คือตรงที่เขาบากไว้ตรงนี้นะฮะ ที่ตัวหูฟังเนี่ยตรงก้านเขาจะมีบากไว้เห็นไหมฮะว่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้คือส่วนที่เขาใช้สั่งงานนะนี่นะครับเขาจะแจ้งไว้ตรงนี้แหละ touch area อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็การแตะ 1 ครั้งนะครับ ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้จะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ แล้วก็ การเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็ใช้การแตะ 2 ครั้งนะครับ ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้คือแตะ 2 ครั้งนะครับ แบบปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ถ้าจะย้อนเพลงกลับนะครับ ก็ใช้การแตะแบบเดียวกันกับการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า แต่ทำเป็น 3 ครั้งแทนนะครับ ก็จะเป็นแบบตึกตึกตึกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการ ย้อนเพลงกลับนะครับ คือฟังก์ชันเขาเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหูซ้ายหูขวานะครับทำให้เวลาใช้หูเดียวก็ยังสามารถ เลื่อนเพลงไปข้างหน้าเลื่อนเพลงถอยกลับได้เพราะว่าฟังก์ชันเขาใช้เหมือนกันนะครับ ก็ เอาชุดแรกก่อนนะครับ 1 ครั้งนะครับ ซ้ายขวาก็ได้เป็นการเล่นและหยุดเพลงนะ2ครั้งนะครับ เป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ซ้ายขวาก็ได้ 3 ครั้งนะครับ ก็เป็นการย้อนกลับไป 1 เพลงนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วก็การเรียกใช้ voice assistant นะครับ ก็เป็นการกดค้างที่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แตะที่ตรงก้านตรงนี้นะครับ ค้างไว้2วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ voice assistant ต่างๆนะครับ อย่าง Siri หรือ Google Assistant นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ การรับสายและวางสายในกรณีที่เราใส่หูฟังอยู่แล้วมีสายเข้านะฮะ เราก็ใช้การแตะที่ตำแหน่งนั้น 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการรับสายนะครับ คุยเสร็จเราก็แตะอีก 1 ครั้งเพื่อวางสายนะครับ แล้วก็ในขณะสายเข้านะครับ ถ้าเราแตะ 2 ครั้งก็จะเป็นการปฏิเสธสาย ฟังก์ชันมีเท่านี้เองนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีปรับเสียงหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ ฟังก์ชันมีแค่นี้เลยนะครับ ก็ใช้ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันการใช้งานซึ่งมีอยู่ในคู่มืออยู่แล้วนะครับ ท่านใดซื้อไปลองดูเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานตัว Hoco EW23 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยตั้งขายอยู่ประมาณน่าจะประมาณ 450 ถึง 490 บาทราวๆนี้นะ เอาเป็นว่าไม่เกิน 500 บาทตัวนี้นะครับ ท่านใดก็ลองเช็คราคาพิมพ์ราคาเข้าไปในเว็บในอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็เจอราคาแล้วนะครับแต่ว่าที่ร้านเนี่ยน่าจะตั้งขายอยู่ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ เท่าที่ผมดูราคาคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน 500 บาทนะครับ อาจจะ 400 ไปปลาย 400 กลางๆ อะไรอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็จัดว่าเป็นหูฟังราคากลางๆที่ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็คุณภาพในการผลิตอะไรเงี้ยโอเคนะดีไซน์เก๋สวยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหูฟังเกรดดูหนังฟังเพลงใช้งานคุยโทรศัพท์อะไรทั่วไป ก็ทำได้ดีเลยนะครับ สวมใส่สบายด้วยนะครับ เป็นแบบ earbud นะครับ ใส่ไม่เจ็บหูนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเด่นที่ดีไซน์แหละ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนคุณภาพเสียงเนี่ยจะไปคล้ายพวก EW10 EW20 ผมว่าโครงสร้าง driver อะไรมันเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเบื่อตลับแบบนั้นแล้วนะครับ ก็อาจจะเรทมาใช้แบบนี้ได้ราคาใกล้ๆกันนะครับ ท่านใดที่ ดูรุ่นพวกนั้นอยู่ก็อาจจะดูตัวนี้เป็นตัวเลือกเพิ่มไปก็ได้นะครับ ราคาเท่าๆกันประมาณ 400-500 บาทนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ ยังไงถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับ แล้วก็ ในส่วนของช่องทางออนไลน์นะครับ ใน Shopee อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะลงสินค้าไว้เยอะเลยนะครับ ทางทีมงานเขาลงสินค้าไว้เยอะเลย ก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ